ช่วงสุดท้ายนะ
ครับผม
ทรงชัย Action Boxing เราได้รับความอนุเคราะห์จากโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
ครับผม นึกว่าได้รับความอนุเคราะห์ห้อง
นะ
ส่งจากคุณองอาจใจทัดกุล
เดี๋ยวต้องโทรคุยหน่อยดูแล้ว
เหรอพี่
ต้อง
เอ
โปรโมชั่นก่อนสี่เทคแรก
ลาพี่นะฮะอืม
นะครับ แล้วก็ มวยในอดีตเนี่ยสุดยอดเป็น
ครับ
ครับ
มวยรุ่นใหญ่ๆแล้วต่อยศึกวันทรงชัยนี่สนุกสนานบานกระโทก
อืม
อื
แฟนบอลเข้าไปนี่นะ
มครับ
แฟนมวยครับ
เออเออแฟนมวย
ฮะ
อย่างนี้อะไร
อ่า
เอ่อนิ้วล็อกฮะ
อ้าวจะบ้าเลย
สี่
ห้าสี่รอง
ห้าสี่ห้าสี่
อ๋อห้าสี่
พอห้าสี่รองปั๊บ
ครับครับ
ไอ้นุชจะบอกอะไรไหม
อืม
สิบเก้า
อ่า
ไอ้นี่ก็ห้าสี
อ๋อ
อ่
แล้วก็
่ ไอ้นี่สิบเก
า อ่
แล้วมวย
้า
า
ต่อยกันยกสุดท้ายยังไม่ได้เลยเป็นห้าสี่สิบเก้าอย่างเงี้ย
แต่เกิดถ้าไอ้นุชต่อต่อฮะอย่างนี้ต่อห้าสี่นะ
อืม
อ่า
ต่อห้าสี่ไอ้นุชก็จะอะไรไหม
ครับ
อืม
อืม
สามสองรอง
สามสองรอง
มันก็เกี่ยงกันอยู่อย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะได้เล่นวะ
อ๋อ นู่นนะมวยต่อยจนจบยกแล้วยังไม่ได้เล่นเลยฮะ
บางคนยังไม่ได้เล่นสักบาทเลยต่อยมาหกคู่แล้ว
<laughs> เกี่ยงราคากันอยู่
เกี่ยงกันอยู่เนี่ย
ครับ
อืม
เราจะไปดูมวยยุคนั้นซึ่ง
ครับ
หยกไทยแฟร์เท็กซ์
อ๋อ หยกไทยสิทธิ์อใช่ไหม
โอ้
นะไม่ใช่คนละคนจนได้สิบอนะแชมป์โลก
อ๋อ เหรอ เออ
แฟร์เท็กซ์เนี่ยเป็นมวยดุดันบูส่วนอีกคนหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
ชาญชัยสอธรรมรังสี
โอ
โอ้ ชื่อ้ค่ายคุ้นๆเลย
ชาญชัยสอธรรมรังสี
ครับ
ของ
ได้รับฉายาอะไรรู้ไหม
อืมอืม
ฉายาอะไรครับ
พุทธสอง
โอ
ของพี่เฮง้ของพี่เฮงสอธรรมรังสีเนี่
พุทธสอง
เอาเหรอฮะโอ้รู้จักพี่เฮงด้วยนะ
ย เอ อ พี่เฮงไง
เอ อเนี่ยครับมวยไทยก็ต้องไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ
นะ ครับผม โอ้โหนี่
แล้วก็
อืม
ภาพยังเก่าอยู่เลยนะฮะ
นะอาจารย์เอ่อพันเอก
อ่าเก่ามากเก่ามาก
นะ
เอ่ออะไรนะ
แหยมพี่แหยม
ไม่ใช่ที่เป็นอยู่สมาคมมวยอ่ะ
อืม
เหรอฮะ
เอ่อ อะไรสินทุพิเศษนะ
อ๋อไพบูลย์
บ้าเลย ชื่ออะไรอย่าพูดดิ
จะอ๋อทำไมพี่
เออช่างช่างเออ
นะ อืมอืม
เออ
อะไรสิ
ก็ดูโอ้โห
เออเออ
นี่ครับ
โอ้โห
หยกไทยนี่เป็นมุม
อ๋อ
กางเกงสีแดงชมพูนี่แหละครับ
อ๋อแหมหุ่นนี่แกเหมือนหลังสวนเลยนะ
ครับ
ออกอาวุธรุนแรงครับเตะขาอุ้ยเจ็บครับ
อืมอืมโอ้โหซ้าย
นี่เมื่อกี้ไม่ได้ชาญชัยเจ็บนะครับหยกไทยเจ็บ
โอ้
อ๋อหยกไทยเตะแต่รักษาการอยู่นะ
ครับ
ใช่
คือจริงๆก็เจ็บมากเลย
ก็เลยไม่เตะแล้วครับต่อยอย่างเดียวครับ
โอ้โหหมัดซ้ายหมัดซ้ายตรงก็ดีเนี่ยซ้ายตรงก็
นี่นี่แทงแทง
รุนแรง
ดีนะ
แทงเข้าไป
ออกอาวุธรุนแรงครับ
โอ้ยนี่มวยซ้ายนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าใช่ใช่ซ้ายซ้าย
อือหือ
โอ้โห ขอซ้ายฉันสักทีเถอะ
อุ้ย
แก
นี่
ดูดูครับ
มาแบบพวกสำราญศักดิ์เลยอะ
ครับ
ครับ
จิ้มค้างโอ้
นี่วัดระยะแล้ว
อืม
โหลำตัวไหมเลยครับ
โอ้
แมงวันตายไปสามตัวครับเมื่อกี้ครับ
ครับ
ต่อยกันมันมากเลย
เหรอ
ครับ
คนดูนั่งเงียบปิบเลยฮะ
บ้าเหรอตอนนี้ก็ก็แต่ห้าสี่
<laughs> นะ
เออ
ไอ้นุชต่อห้าสี่ไอ้นี่สามสองรองไอ้นี่ห้าสี่สามสองรอง นะครับ
แม่ก็
ปราบ
โอ
โอ้โห
้
โอ้ยเตะ
แมงวันบอกตายอีกแล้ว
ยไม่โดน
อือ
โอ้
ไม่โดน
หือ
โหเดินเข้ามาเข้า
โอ้ย
โอ้ลูกนี้
ร่องเข่าครับจุกครับ
จิ้มเข้าไปหนักครับลูกเตะ
แทงเข้าไปจิ้ม
จุกเลยครับ
เล่นของสูงครับเตะก้านคอ
เออ
เข้ามาเข้าร่องเข่าเลยอ่ะ
ครับ
อุ้ยโอ้โหจับกระจับกับยกสี่แล้วนะครับ
อืม
ยกสำคัญ
ยกสำคัญเลยนะ
ครับ
ครับ
เนี่ยมีตาศึกวันทรงชัย
อื้อฮือ
ครับ
โอ้โหหยกไทยนี่แกเดินหน้าดูเลยนะ
มีอะไร
เดินแต่ยกแรกเลยอะ
ใช่สิครับ
หยกไทยนี่กางเกงสีอะไรครับ
กางเกงสีดำครับ
สีแดง ครับ
<laughs> จะหมดยกเลย
โอ้โห
โอ้โหตรงนี้ถูกถีบเสียอาการเลยครับ
ใช่
เออ
มวยหมัดนี่
โอ้
โอ
โอ้โหเดิน้เข้ามา
โห
ย โอ้
เข้า
เข่าขวานี่โดนเยอะแล้ว
ลิ้นปี่เลยอ่ะ
เหรอฮะ
เข้าไปนี่เจอเข่าดักเข้าไป
อือหือทำอะไรไม่ถนัดครับหยก
ครับ
ดูท่าทางจะชนะแน่นอนเลยครับเดินไล่อย่างนี้ครับ
ไทย นะ เดินแล้วก็เข้าไปล่องเข่าด้วยโดนแข้งโดนถีบครับ
อื ม ครับ
กลายเป็นมั่วแล้วครับตอนนี้ครับแม่
ยังเดินอยู่นะ
ก็ต้องเดินครับ
ครับผม
แม่ก็ต้อง
แม่แกไม่ทราบที่บ้านมีจอห์นนี่วอลเกอร์เยอะแน่เลยครับเดินจังเลยครับ
ครับ ก็ต้องหมัดพระเจ้าแล้วครับตอนนี้นะครับ
ครับ อืม
อืม
ดูครับจะเอาอยู่
โอ้
โอ
ไหมโอ้โ
โหดูทิ้งซ้าย
้ย
หโดน
แบบมันก็เป็น
ออกหมัดไป
เบรกไว้
ปลายหมัดนะ
ครับ
อ่าโดนติดผ้าเบรกไปอือ
โอ้
อืมโอ้ยลูกนี้ซัดลำตัวนะครับ
โอ้ยนี่ อันนี้โดนอันนี้โดน
เกือบเข้าลิ้นปี่ครับ
โดนครับ
ครับ
แต่เข้าติดสีข้างซะก่อน
อือหือก็ไม่ออกแข้งเลยไง
แกก็เดินอย่างเดียวอะฮะแกมวยหมัดนะฮะ
เออเดินเข้าไป ไม่แต่เนี่ยปั้มตีบ้างโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย โดนอีกแล้ว
ลูกนี้
จบเลยอย่างงี้
โดนอีกแล้ว
แทงสูงหน่อยกรรมการเตือนบอกแทงสูงหน่อยไอทิศไอ่ทิศนี่โอ้โห
อา อืม
จะต่อยครับยก
อือ
โอ้
สุดท้ายครับ
นี่นี่ได้คืน
หือ
ดูโอ้โห
โอ
มีอะไรพลิกล็อกไหม
้
เข้าไป
มีอะไรไหม
แม่ดูเขา
ศึกวันทรงชัยก็บอกมีอะไรพลิกล็อกตลอดนะครับราคาพลิกไปพลิกมาเป็นกล้วยปิ้งนะครับ
ครับผม
อืมโอ้
ฮะ
อือหือมีอย่ามีแกว่งนะครับโอ้ต่อยลมซะมากกว่าครับ
ย
มาค่ายสอสำลังสีนี่แกฟอร์มดีโอ้โห
โอ
โอ้
ถีบหน้าเลยครับ
้
นี่ครับ
ลูกนี้เนี่ยไม่เจ็บครับ
ยบาทาลูกพักครับ
ลูกพักเข้าไป
ไม่ได้เจ็บครับแต่ว่าเสียอาการครับ
ครับ
เสียฟอร์มด้วยครับ
นี่ฮะ
อืมอือหือโอ้ยยังออกรุนแรงครับชันชัยครับ
นี่
นะ
ยิ่งเตะศาสตร์ไปงี้คู่สู้ก็โดน
โอ้โหแล้วก็ถีบแรงนะ
ใช
ใช่ใช่
่
เตะแรงถีบแรงเข้ามาเนี่ยล่องเข่านะฮะ
ใช่ เตะขวาเนี่ยครับโดนเรื่อยเลย
อือหือ
นี่ครับไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ
แม่หยกไทยนี่แกไม่หลบบ้างเลยไงฮะ
ไม่ยอมสิครับ
โดนกติกาแบบสมรักป่ะครับเตะมาแล้วห้ามหลบครับห้ามบังฮะ
อ่า อือหืออื
สมัยนั้นมีแล้วเหรอฮะ
ม
ห้ามบังครับดูครับ
เอาอยู่ป่ะครับ
กติกาแบบสมรักเลยครับห้ามบังเห็นไหมห้ามบังครับ
โดนทุกดอก โดนทุกดอก
ห้ามบังอ่ะโอ้โหนี่ดูดูดูอยู่ทีมนี่
จุกนะ
เคว้งเลยอ่ะ
จุกนะ
อืม
อืม
โอ้โหแบบ
อ้าวพอยอมแล้วครับยอมยังอีกเหรอ
ดูแล้วแบบเหมือนจะยอมนะเหมือนจะยอมแล้วนะ
ยังอีกยัง
เดินเดิน
เหมือน
ผมไม่
เดิน
จะยอมนะฮะ
ยอมผมไม่ยอมผมไม่ได้ยอม
เดินต่อ โอ้ย
โอ้โหแกก็เดินอย่างเดียวนะ
โอ้โหอ้าวทำไมครับ
อ้าวนึกว่าน็อกครับอ๋อหมดเวลาแหม
ล่วงครับ อ๋อนึกว่ายอมแพ้ครับ
แหมตะกี้กำลังก้มนะนี่เตะเสยเปี้ยงเข้าไปอยู่เลยนะฮะ
ระฆังดัง <laughs> อ้าวโซยครับ
มันมีเสียงระฆังเลยพี่เออ
เสียงระฆังดัง
ก็ชนะไปอย่างสบายๆนะครับนี่ครับก็
ครับ นี่อ๋อลูกคือมวยไทยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ครับ
มีรุ่นพี่รุ่นน้อง
นะ
เวลาอาจงอาจารย์ขึ้นมา
อืม
อื
คาดเข็มขัดให้เนี่ยก็มีก้มลงกราบนะ
ม คร
ครั
บนี่ครับ
บ
เออ
ได้แชมป์ของเวทีลุมพินีไป
ลุมพินีครับ
นะครับถือเป็นยอดมวยคนหนึ่งของยุคนั้นครับ
ฮะ
ในส่วนของมวยสากลเราจะมาดู
ครับ อืม
แมนนี่ปาเกียวเพราะ
ครับ
ครับ
เราคนไทยเราคนเอเชียนี่ต้องเชียร์
ต้องเชียร์เขา
โอ้เราไปดูมาแล้วแมนนี่ปาเกียว
เอ้ยเราไปดูตอน
บัตร
อืม
ที่
สี่พัน บาทเอง
มาเก๊านะครับ
โอ้
ก
นะฮะ
็
ทำไมทำหน้าเจือน
เหรอ
ขายไม่ออกไปสี่ใบ
ขายบัตรไม่ออก เขาขายเป็นแต่เหลือ
<laughs> เหลือสี่ใบ
ๆเอ
สี่ใบฮะ
๊
ก็
ครับ
เราก็ต้องบอกว่าแมนนี่ปาเกียวเนี่ย
อืม ฮะ
รอมานานกว่าจะได้ต่อยกับฟลอยด์เพราะฟลอยด์มันก็เล่นตัวไปเรื่อยนะ
อื
เกือบเกือบห้าปีอ่ะสี่
ม
อืม
ครับ
ปีที่คุยกันมา
ใช่ ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าฟลอยด์หนึ่งตั้งแง่ว่าอยากจะก็เสี่ยงไงไม่อยาก
อืม
ครับ
จะเสี่ยงหรือเปล่า
คือต้องตรวจ
อืม
คือฟอยนี่ถ้าจะต่อยกับแมนนี่ปาเกียวบอกเดี๋ยวต้องตรวจเลือด
ตอนแรกเรื่องเงิน
อืม
ตรวจ
เออ
เรื่องที่สองเรื่อง
เอดส์
เออ
เลือด
เออ
เออ
ตรวจนู่นตรวจไปหมดฮะ
ครับ
แกจะให้แมนนี่ปาเกียวต้องผ่าตัดไปตรวจเชียงจี้ก่อนครับแมนนี่ปาเกียวก็ไม่เอาสิครับ
เอาเหรอ เอ
เออ
โอ้ก็จะต่อยกันได้แมนนี่ปาเกียวก็โรยๆแล้ว
อ
แต่ว่า
ครับ
แต่แต่ว่ากันไปฟลอยด์อายุมากกว่า
ฟลอย ฟลอยเนี่ยอายุสามแปดแล้วอายุเยอะกว่า
ใช่ ปาเกียวที่สามหก
อืมแต่ก็ไม่ไม่ต่างกันนะแค่สองปีเอง
ครับ
อ่า